โอ้กลับมาแล้วเหมือนเดิม
Wow, beautiful.
ฮะโอ้
Oh,
<laughs>
yeah.
แกชอบโรงแรมนี้ แกกลับมาเหมือนเดิม โอ้ที่รัก you have to help him.
You have to, uh,
อ๋อน่ารัก
okay. No, that's fine right here.
แก แกไม่สน แกกลับมาเหมือนเดิม
Okay.
คือ
Yeah, ขอบคุณครับ Thank you.
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ แกชอบมาก โอ้ยมีผลไม้อีกแล้วนี่ <laughs> ผลไม้ที่แบบกินไม่เป็น
ขอบคุณครับ
ค่ะ พรุ่งนี้ก็ไปเที่ยวเรือยอชต์ <laughs> จ้ะ อันนี้กินนี่นะจ๊ะ เป็นร้านอาหารของโรงแรมนะ
อันนี้เป็นเมนูสแกน คิว อาร์ code นะคะ
โอเค มีอ่า สั่งอาหารไทยมาให้แล้วกินได้ที่รัก อืม ต้มยำกุ้งน้ำข้น
I can?
นั่นแหละ กินเลย yes
Oh, I want to try this thing.
ต้องถามก่อนนะสงสารนะ ฉันกินได้ยัง ฉันกินได้ยัง นั่งรอ นั่งรอรถ พาไปจ้า วันนี้จะไปเอ่อฉีดวัคซีนนะก็ไม่ใช่ ไปตรวจโควิดนะคะ โอ้ยบรรยากาศดีมาก ลมเย็น ลมเย็นสบายไฟสีม่วงนะคะ โรงแรมเอ่อภูเก็ตแมริออทในยางบีชนะจ๊ะ Hotel อ่ะ Five Star Hotel นะจ๊ะ คืนหนึ่งตอนนี้ก็ลดราคาอยู่นะ เอ่อ คืนก็จะสตาร์ทคืนละประมาณห้องธรรมดา standard ก็คงจะอยู่ที่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อยนะเนาะอืมแล้วก็แล้วแต่เราจะเลือกเอาแบบไหนของเรานี่เป็นห้องเตียง เอ่อ เตียงเตียง king อืม ก็รวมอาหารเช้าด้วยก็จะตกอยู่ที่ เอ่อ คืนละห้าพันนะคะ สี่พันแปด ห้าพันประมาณเนี้ย เมื่อวานนี้ก็นั่งกินอาหาร เย็นข้างสระ ไม่ใช่สระดิ ข้างทะเล โอ้ยสวยมากเลย ตัวจริงก็ตรงปกนะ สวยมาก ตรงปกจ้า บรรยากาศดีมาก น้ำขึ้นน้ำลง ตอนที่น้ำลงเราเดินลัดเลาะไปนั่งกินอาหาร ที่พวกร้านข้างๆเนี่ย อันนี้น้ำขึ้นเห็นไหม น้ำขึ้น เหมือนรูปภาพเนาะ เหมือนภาพวาด ไปกันค่ะ มาแล้วมาแล้ว รถมารับนะจ๊ะ วันนี้จะไปตรวจโควิด
ต้องการไปจุด
เราจะมา
swab เหรอคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเดินตรงไปนะคะเนี่ยค่ะที่ตู้สีฟ้าอะค่ะจะเป็นจุด swab ที่มีเก้าอี้ข้างเหลือง
โอ้ยพอดีมากเลยกำลังจะถ่ายวิดีโอบอกเพื่อน
อ๋อ
<laughs> กำลังเดิน อันนี้ swab นี่หมายถึงว่า เอ อาร์ ที พี ซี อาร์
อ่าได้ทั้งสองแบบค่ะถ้าเป็น ที เค แล้วก็อาร์
เพราะว่าจะกลับต่างประเทศไงคะ
ที พี ซี อาร์
ขอบคุณมากนะคะ
ก็เป็นตัวแทนของโรงพยาบาลวชิระค่ะ
อ๋อ ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็จะส่งอีเมลเข้าหาเรา ค่ะ ขอบคุณค่ะ
Wow, beautiful in there.
เออ beautiful yes later
Later, I know.
yeah
<laughs>
นี่นะคะ สะดวกมากเลย มาใครจะกลับนะ ใครจะกลับบ้านก็มาตรวจตรงนี้นะคะ สะดวกสบายมาก มาเอ่อ อาร์ ที พี ซี อาร์ เนาะ คนละ สองพันสี่ร้อย นะจ๊ะ ราคาก็จะถูกลง อันเก่าเราที่จ่ายไว้ก็ สองพันแปดร้อย เนาะ นั่งรอ <laughs> เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้มานะจ๊ะ ได้แบบนี้มาเนาะ นี่ได้แบบนี้มา เราก็เอาไปตรวจตรงนั้นเลย ตากำลังตรวจ เย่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 โอ้ย <laughs> อีกข้างหนึ่งเหรอ อีกข้างหนึ่งไหมคะ เสร็จแล้ว
One more?
เซ็นทรัลนะคะ ภูเก็ตเราไม่เคยมาค่ะ เราก็เลยตื่นเต้นจ้า เราจะไปเอ่อฮ่องกงกันนะคะ เราตรวจเสร็จแล้วเนาะ อืม number one อ๋อ นี่มีหลุยมีอะไรให้เราด้วย มีไมโครโฟนของเราด้วย โค้ชมีทุกอย่างเลยนะจ๊ะ มีทุกอย่าง อ๋อพ่อตู้สนใจ มอเตอร์ไซค์ไหมคะ
I like that motorcycle.
เอ้ย this is own motorcycle own style
No, it's a new
รูยูวันนี้นั่น น่ะ
but they make old style.
เออ เราต้องไปชั้นสาม เราตรวจดูแล้ว เราจะต้องอยู่ชั้นสาม อันนี้เรา first floor
We're ready for Christmas.
อ๋อ มีอันนั้นของเราด้วย Swarovski มีทุกอย่างที่อเมริกามีนะจ๊ะ
Wow, they have a Harley Davidson dealer.
ประเทศไทยเรา ว้าว we can get it here that เราก็เป็นบ้านนอกนะคะ เพราะว่าเราไม่เคยมาเซ็นทรัลอยู่ภูเก็ตนะคะ ตอนนี้ อืม
Mango.
นู่น หลุยอยู่ข้างล่างนะ พวก พวกแบรนด์จะอยู่ข้างล่างเนาะ ชั้น G โอเค ไปค่ะที่รัก เราไปทำสระผมก่อนจ้า three เออคุณผู้หญิงต้องไปสระผมก่อนนะคะ <laughs> กระแดะมาก พูดแล้วก็ตลกนะ
It's a high class mall.
ดัดจริต อืม เราเป็นบ้านนอกไงที่รัก เราไม่ค่อยมา mall ไหนเราอยู่อเมริกาเราก็อยู่บ้านนอกนะ No, I think
I think I think they're all.
I I think not. I don't know.
Let me see if there's dirt in here.
เดี๋ยวไปหาร้านทำผมก่อนนะจ๊ะที่รัก
Yeah.
โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
ที่เราที่เราดูเมื่อกี้เหรอ
ใช่ใช่ที่เราดู
เออตอนแรกว่าทำไมคนมาอยู่ใต้น้ำ <laughs> ที่เราอยู่อยู่ข้างใน
ใหญ่นิดเดียว
อุ้ยปลาอะไรน่ะนะสวยอยู่นะ
ทำไมคนไปอยู่ใต้น้ำมามา เราอยู่ข้างล่างที่เราอยู่ที่นี่ไหมคะ
<laughs> อ่า
แต่ตอนแรกเราดูอันนั้นเราไม่ได้เข้ามาในนี้
โอ้ยมีปลากระเบนข้างล่างเห็นไหม
มีเด็ก โอ้หายตัวใหญ่ มีเด็กเด็กจะชอบ พาเด็กมา
ปลากระเบนใหญ่นะ
พาเด็กมาเด็กจะชอบ
มาเดี๋ยวเราไปดูกัน
Be careful your phone. I don't want you to drop my phone on the thing.
These are weird.
ไหนว่ายน้ำอีกซิว่ายน้ำอีก จะถ่ายให้เห็น ขาตอนว่ายน้ำอ่ะปลาตีนบ่เนี่ยไว้หยัง โอ้ยกบสีฟ้า
It's a dying arrow frog.
อ่าเห็น This snake งูหลามพม่า Mermaid python
Burmese python.
เออ Burmese เหรอ ที่รัก come here. Look at shark. เขาให้อาหารปลาเหรออ๋อ feeding shark. What are you doing ที่รัก
I'm gonna feed these fish.
อ๋อ ให้อาหารปลายี่สิบ <laughs> ให้อาหารปลายี่สิบ
เอ็น เอส ไอหลุด เอ็น เอส
โอ้ยเอ้ยคนเดียวเลย คนเดียวเลย
เต็มหน้าแล้ว
ดูโอ้ยน่ารักน่าน่ารัก
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ดูหน้าสิยิ้มเหมือนยิ้มเนาะตัวเองให้ใหม่สิ
ได้ครับ อันนี้
เอ้ยกินคนเดียวเลย like like smile um you know
อยาก ว่ามีปัญหาสกินแบบเลย แล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ให้เลย
อ๋อไม่กลัวเดี๋ยวเดี๋ยว ลงมาใหม่ มันนึกว่าอาหารในนั้น
กินกินกิน Oh my god. Wow. Okay.
Support, and we hope you all enjoy your visit. Thank you.
They can uh, have a mermaid show.
They're gonna have a what?
Sunday, right? Sunday have a mermaid show, right?
Moment show.
Mermaid, mermaid.
Mermaid. I don't know what they're doing. They're they're cleaning it or something.
Oh. Oh, cleaning stuff. That's what she tell me. I just have on Saturday and Sunday. Have like a mermaid show at three o'clock.
Oh, we're not gonna be here that long.
Oh, okay.
โอเค ถ้างั้นไปได้ปะโอ้ คนนี้อยู่ใกล้ๆเราเอง ไปไปกันเถอะ อันนี้ไม่เปิดใช่ไหมถ้าเปิดจะนั่งกินแล้ว นั่งกินอาหารเนาะ มันไม่เปิดมันไม่เปิด
Hey.
It's not open right?
No.
โอ้ ยิ้มหวานเลย
Yeah. Jellyfish are
โอ้ Amazing เนาะเออมันมันสัตว์ประหลาดเนาะเออเหมือนมันอยู่โลกมีอะไรเงี้ย โอ้ค่อยๆใหญ่มาค่อยๆใหญ่มา วันนี้น้ำขึ้น น้ำกับฝรั่งทะเลกับฝรั่งถือกันเลยเนาะ
Mm. Hello.
มันจะเอาเรื่อง
สวัสดีครับ You have badminton?
ฮะ
ครับ
โอ้ <laughs> มีแบดมินตันให้ด้วย
ครับปิงปองอะไรมีหมดเลยครับฟุตบอลวอลเลย์บอล
อ๋อ ขอบคุณนะคะ
อืมครับ
อืม
Oh, we have a net too. Cool.
ปิงปองเล่นแล้ว โอ้
I'm not wearing my mask and I'm getting barefoot right now.
Oh my god. <laughs> อืมอืมแกก็อยากเล่นน้ำนะ โอ้ แต่ว่าเราเล่นแล้ววันนั้นเหนียวมากก็เลยไม่อยากเล่น เท่าไหร่อ๋อ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
<laughs>
แต่ช่วงนี้อากาศมันเปลี่ยนแปลง
จองไอจองไอเรือยอชต์ไว้ ทีนี้ก็เลยไม่ไปละ cancel ไปแล้ว เพราะว่าแกดูอากาศแล้วมันเป็นแบบนี้แกก็เลย cancel ไป ว่าจะไปพรุ่งนี้เรือยอชต์นะไอ้ล่องเรืออะไรไปดูเกาะพีพีเรายังไม่เคยเห็นไง
อ๋อ
เออ ก็เลยเออเดี๋ยวคราวหน้ามาใหม่ก็ได้มาช่วง เพราะว่าพี่เอ่อจะมาอีกอยู่สร้างบ้าน
อ๋อ
สร้างบ้านจะเสร็จประมาณเดือนเมษา
ที่ภูเก็ตนี่เลยใช่ไหมครับ
ไม่ไม่พี่สร้างบ้านที่อุดรบ้านพี่
อ๋อครับ
สร้างให้พ่อนั่นแหละให้พ่อให้แม่
มันเหมือนเกาะพีพีมันจะไปได้สองทางทางกระบี่
หกโมงนะคะ ขายเหล้าได้แล้วคราวนี้ขายเหล้าขายเบียร์ได้แล้ว ถึงเวลาแล้ว daddy ก็จะไปกิน เพราะว่าเขาห้ามขายตอนบ่ายสองโมง
You want to roast a marshmallow with me?
มาบะ no we don't need that.
Mm, no?
บ่ายสองโมงถึงห้าโมงเย็นหกโมงขายได้นะคะ เมื่อวานนี้วันเลือกตั้งก็ห้าม นะคะ อันนี้ก็
You know, the sticks are too short.
ที่รัก stop complaining
And the marshmallows are annoying.
<laughs> จะพาไปกินข้าวละ ไม่มี Bianca boss when we our kid is
Yeah. If we were here, if they were here, they'd be all over that.
kid
They'd be like, where's the graham crackers and the Hershey's chocolate?
yeah <laughs> Small, right?
Yeah, to make a s'more.
อืม
Yeah.
โอเค ไป
I'm gonna cocktail, buy one, get one free.
Yeah โอ้ย enjoy enjoy ที่รักอยากกินเลยก็สั่งโลดคอยจะกินตำถาดดอกของคอยนะใส่ใส่หน้ากาก เอาหน้ากากออกเข้ามาสิเศร้ากินแล้ว ก็สิ
Tai Tai.
ฮะ
They have a Tai Tai,
อหย่าง
which is Thai rum, orange curaçao.
สวยสวยสวย เอออยากกินหยังก็สั่งเอาโลด
For you.
ที่รักไปทำให้ Oh my god thank you นะ
Take that. Do you order me fish and chips?
I not order anything yet. บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ ในยางบีช จะพูดแบบกระแระกระแระนิดนึงนะคะ อืม คุณผู้หญิงกับคุณผู้ชายก็นั่งอยู่ ริมทะเล
They have a Canadian lobster.
นะคะ กำลังจะสั่งดินเนอร์อือหืออืม
They have Canadian lobster.
โอ้ up to you ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะจะว่ายน้ำอืมอืมคุณผู้ชายจะสั่งอะไรคะ
Oh.
อืม คุณผู้หญิงสั่งตำถาดไปแล้วมันไม่มีจ้าเขาเอ่อดินเนอร์นี่เขาจะขายเฉพาะแบบอาหารฝรั่งอะนะคะ จักอีหยังสั่งตำบักหุ่งตำถาดตอนเที่ยง ตอนเที่ยงสั่งได้อยู่กินอยู่มีอยู่เถียงกินเถียงสั่ง
Wow, they might not even have fish and chips.
อืม อืม อันตอนเย็นสิเป็นเมนูตอนเย็น อาหารก็สิมาราคานี่นะคะ ก็สิเป็นราคาแบบนี้นะคะค็อกเทล อาหารบ่รู้ราคาเท่าใดพ่อใหญ่เบิ่งอยู่ อืม สั่งกินไปโลดพ่อใหญ่ มื้ออื่นมื้อฮื้อเราก็กลับเมือเรือนเราแล้วล่ะ อืม
Oh, they have uh.
Oh my god, it's the video. วันนี้นั่งข้างในเพราะว่าวันนี้ฝนตกจ้า Dinner dinner โอ
I'm gonna try the Thai Thai.
้ Up to you.
Mm-hmm.
กินอะไรดีวันนี้ กินอะไรดี กินปลาหมึกดีกว่าเนาะ
What'd you get last? Get it?
อ่า It's okay, I'm good at start with อันนี้ก่อนนะจ๊ะโอเคที่รัก
Sorry.
Cheers.
Oh, last night in Thailand.
<laughs> จะเป็น appetizer นะคะ นี่จะเป็นเอ่อปูจ้า ปูแล้วส่วนนี้ก็จะเป็นซุปนะคะ ซุป โอ้ยกินหมดแล้วพ่อใหญ่ลืมถ่ายวิดีโอ <laughs> จริงๆแล้วมันจะมีราวิโอลี่กุ้งด้วยพรุ่งนี้ห้าทุ่ม
ตามจริงต้อง pre-order ไว้สักสองวันเขาถึงจะมาส่ง
ก็นั่นแหละพี่เข้าไปสั่งเมื่อคืนนี้เขาก็เลยมาตอบพี่เมื่อวะเมื่อเช้านี้บอกว่าไม่ทัน
ไม่ทันใช่บางทีแบบเขา
พี่ก็เลยคิดว่าถ้าเผื่อแบบ
เพราะเขาทำเป็นรอบ
อยู่ airport อาจจะมีมั้งหรือว่ายังไง อาจจะมีแต่ว่าไม่ใช่ไส้ทะลัก
ๆไม่มีนะ
อาจจะเป็นแบบปอเปี๊ยะธรรมดา
ใช่ อัดแถวโซเหมือนแถวโซแบบนั้นนะคะ
อืม
ใช่แต่ว่าถ้าที่นี่ก็คือจะมีเยอะมากภูเก็ตเยอะมาก
เออเขาบอกว่าทำไมอ้าวมาบอกอะไรตอนนี้ ไม่ทันแล้วไม่รู้ไม่รู้
ใช่
พี่เอ็มเขาบอก popular มากเลยนะ แบบที่ภูเก็ตไข่ทะลักอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
ก็เลยบอกเอารูปมาให้เราดูทีนี้ โอ้ยว่าอยากกินเลย
น่าจะไม่มา <laughs> น่าจะแบบไม่ทันอ่ะ
ไม่ทัน